ฟังก์ชันและการใช้งาน sound card Z10 Voice Set ตัวนี้มาในรูปแบบไมโครโฟน 5 โวลต์นะครับ แต่ความพิเศษของเขาคือ เขาให้ช่องเสียบ XLR มาด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีสาย XLR อยู่แล้วสามารถเอามาเสียบได้เลยนะครับ แต่เครื่องนี้เขาไม่มี phantom ในตัวนะครับ ไม่สามารถใช้งานกับไมค์ 48 โวลต์ได้ ถ้าเพื่อนๆนำสาย XLR มาเสียบ เพื่อนๆต้องใช้ไมค์ 5 โวลต์เท่านั้นนะครับ ลูกหมุนใหญ่ๆนี้คือ Echo นะครับ Test Test Echo เราสามารถมาเพิ่มหรือลด Echo ได้จากตัวนี้เลยนะครับ สไลด์ 4 ตัวนี้นะครับสำหรับควบคุมไมโครโฟนนะครับ ควบคุมระดับเสียงไมโครโฟน ควบคุมเสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็เสียงต่ำจากตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ตัวแรกคือการปรับเสียงของหูฟังนะครับ ไม่ส่งผลต่อไลฟ์ของเรานะ ตัวถัดมาคือการปรับเสียงเพลงที่เข้าไปในไลฟ์ของเรานะครับ
แสงไฟที่คอยนำทางให้สอง
ถัดมาอีกตัวนี้คือตัวควบคุมเสียงเครื่องดนตรีนะครับ เราสามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะ ข้างล่างตัวนี้คือ Recording หรือการนำพาเสียงเข้าไปในไลฟ์ของเรานะครับ ผมแนะนำให้ไว้เปิดไว้สุดเลยนะ และข้างๆกันคือตัวเพิ่มหรือลดเสียง Sound Effect นะครับ เราดูในส่วนของลูกหมุนและตัวสไลด์ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูในฝั่งของปุ่มกดกันบ้างนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ฝั่งนี้ปุ่มที่ 1 คือเสียง Original Sound นะครับ หรือเสียงปกติของเรานะ เสียงนี้จะไม่สามารถเพิ่มหรือลด Echo ได้นะครับ ปุ่มที่ 2 เสียงแรป Test เสียงแรป เสียงแรปเราจะสามารถเพิ่มหรือลด Echo ได้นะครับ ข้างล่างลงมาตัวที่ 1 คือ Popular Song นะครับ Test เสียง Popular Song ปุ่มต่อไปคือปุ่ม Voice Change หรือปุ่มเปลี่ยนเสียงนะครับ การเปลี่ยนเสียงของเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนได้ 5 เสียง คือเสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก เสียงหุ่นยนต์ แล้วก็เสียง monster นะครับ
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก เสียงหุ่นยนต์
แล้วก็เสียงมอนสเตอร์
ปุ่มต่อไปคือปุ่ม Electronic Syncing นะครับ หรือปุ่ม Auto Tune เช่นเดียวกันครับ Auto Tune เขาก็มีคีย์แสดงสถานะอยู่ในจอด้วยนะ Test Test Auto Tune เพื่อนๆสามารถกดย้ำๆเพื่อเลื่อนคีย์ได้นะครับ ดูจากตรงนี้เลย ต่อไปคือปุ่ม Sing Along นะครับ หรือปุ่มตัดเสียงร้องออกจากเพลงนะ
และตอนนี้ฉันก็ และตอนนี้
ต่อไปเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ปุ่มแรกคือปุ่ม dot หรือโหมดลดเสียงเพลงเวลาพูดนะครับ Test โหมดลดเสียงเพลงเวลาพูด การลดเสียงเพลงเวลาพูดก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ ข้างๆกันคือปุ่ม noise หรือปุ่มตัดเสียงรบกวนนะครับ เครื่องนี้เขาเปิดให้เราอัตโนมัตินะ และถัดมาคือปุ่ม loop back สำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ และตัวสุดท้ายของแถวแรกคือปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ กดแช่ไว้ประมาณ 5 วินาทีเพื่อทำการเปิดหรือปิดเครื่องนะ และในปุ่มนี้เรายังสามารถเปลี่ยนไฟของปุ่มกดได้ด้วยนะครับ เพียงเรากดปล่อย1ครั้ง แสงไฟก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวข้างล่างฝั่งนี้นะครับ คือปุ่มปิดเสียง 3 ตัวนี้คือการควบคุมเพลงนะครับ เพลงก่อนหน้า เล่นเพลงหยุดเพลง แล้วก็เพลงถัดไป และแถวข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ Sound Effect ทั้งหมดเลยนะครับเขามี Sound Effect มาให้จากโรงงาน 12 เสียงนะครับ และเรายังสามารถเพิ่มเองได้อีก 4 เสียงเป็น 16 เสียงเลยนะครับ ความพิเศษของปุ่ม Effect นะครับ 1 ปุ่มก็จะมี 2 เสียงนะ เรากดปล่อย 1 ครั้งเพื่อเล่นเสียงที่ 1 หรือเรากดแช่ในปุ่มนั้นเพื่อเล่นเสียงที่ 2เดี๋ยวเราไปฟังเสียง Sound Effect กันทีละเสียงเลยนะครับ
I like you people.
Thank you.
นี่ และใน 4 ปุ่มนี้นะครับ คือ Sound Effect ที่เราสามารถเพิ่มเองได้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะ วิธีการอัด Sound Effect นะครับ ให้เพื่อนๆกดแช่ไว้ 2 วิ แล้วทำการเปิด Sound Effect เข้าไป หรือพูดเสียงของเราเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราพอใจแล้วเราแค่ยกมือออกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน 1 2 ตอนนี้ Sound Effect ปุ่มที่ผมกดอยู่ก็กำลังอัดอยู่นะครับ เราพอใจแล้วเรายกมือออกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เราไปฟังกันครับ 2 ตอนนี้ Sound Effect ปุ่มที่ผมกดอยู่ก็กำลังอัดอยู่นะครับ เราพอใจแล้วเรายกมือออกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ sound card Z10 ไว้เซตชุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรลดราคาอยู่นะครับ และก็มีอุปกรณ์เชื่อมต่อให้ครบชุด เพื่อนๆไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ สนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ